รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด Subscribe ข่าวช่อง 8
คนเมาดีกว่าคราวนี้เขาอ้างว่าเป็นตำรวจด้วยนะ
ค่ะ
อ้างว่าเป็นตำรวจไปกินร้านเหล้า สั่งเบียร์สั่งเหล้ามากินเสร็จสับปั๊บร้านบอกว่าจะปิดแล้วไม่ยอมกลับขออยู่ต่อพนักงานบอกเอายังไงดีอยู่สักแป๊บแล้วกันก็เคลียร์ของอื่นแล้วก็นั่งเฝ้าว่าเมื่อไหร่จะกลับโอ้เท่านั้นละครับสุดท้ายกลายเป็นว่ามีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น นี่วงจรปิดจับภาพได้หมดเลยนะครับร้านบ่อตกกุ้งครับที่จังหวัดลำพูน นะฮะจับภาพได้หมดเลยครับพนักงานของร้านช่วยกันลากตัวผู้ก่อเหตุครับขึ้นรถกลับบ้านเพราะเมาแล้วเพี้ยนฮะพูดจาหาเรื่องแล้วไปต่อยพนักงานในร้านและลวนลามพนักงานผู้หญิงแล้วอ้างตัวเป็นตำรวจด้วย นะฮะแต่ตัวผู้ก่อเหตุก็คือนายหานขัดขืนฮะก็เลยมีการชกต่อยกัน นะฮะนายหานหรือว่าลูกค้าน่ะ กลิ้งไปกองกับพื้น แล้วสุดท้ายก็ถอยรถออกจากร้านไปตั้งหลักจากนั้นอีก20 นาทีนายหานเปลี่ยนเสื้อผ้าใส่ชุดดำย้อนกลับมาที่บ่อตกกุ้งอีกรอบหนึ่งคราวนี้เอาก้อนหินขว้างใส่กระจกรถที่จอดอยู่เอาเท้าเตะกระจกแล้วเดินไปหยิบมีดดายามาทุบมาฟันรถฮะ จนกระจกแตกรถได้รับความเสียหายครับเนี่ยฮะ จากนั้นนายหานผู้ก่อเหตุเนี่ย เดินไป โบกรถของชาวบ้าน จะหาเรื่องเขาอีก แล้วอยู่อย่างเงี้ยตั้งแต่กลางคืนยันถึง7 โมงเช้ากว่าตำรวจจะมาจับตัวฮะ นักข่าวก็เลยเดินทางไปที่บ่อตกกุ้งทุ่งหลวงครับซึ่งเป็นร้านอาหารครับนี่บ่อตกกุ้งครับ แล้วก็ไปถามเจ้าของร้านก็คือคุณศักพลครับแล้วก็พนักงานที่ถูกทำร้าย แล้วเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือวันที่4 กุมภาพันธ์นายหานผู้ก่อเหตุน่ะมาใช้บริการมาเป็นลูกค้าในช่วง1 ทุ่มเพื่อนก็ตามมาอีก2 คน นั่งกินกันไปตกกุ้งดื่มกินกันไปจน5 ทุ่ม ก็ไปแจ้งว่าร้านปิดแล้วครับ แต่เขาต่อรองฮะ
อืม
นายหานต่อรองกับเพื่อนนะต่อรองมันกินต่อหน่อยกินต่อหน่อยด้วยความเกรงใจว่าอ้างตัวเป็นตำรวจด้วย เอาก็ให้นั่งต่อพนักงานก็เก็บข้าวเก็บของโต๊ะอื่นทำความสะอาดนู่นนี่นั่นเคลียร์บิลอาหารเก็บจานทำความสะอาดร้าน นะฮะ แล้วก็เลยมาบอกอีกรอบนึงว่าขออนุญาตปิดร้านนะครับเคลียร์ข้าวเคลียร์ของนะครับ ปรากฏว่านายหานไม่พอใจฮะไม่ยอมกลับฮะเริ่มมีปากเสียงเริ่มมีการ ถึงเนื้อถึงตัวต่อยตีกัน นะเพื่อนผู้ก่อเหตุก็เห็นว่าอ้าวท่าไม่ดีละแยกย้ายกันกลับดีกว่า ไม่อยากจะยุ่งละพนักงานก็เดินไปส่งลูกค้าไปเห็นว่าขอค่อนข้างเมาละ ผู้ก่อเหตุก็เลยย้อนกลับมาอีกรอบนึงมาขอซื้อเบียร์อีกนะฮะ
อืม
อืม
อันนี้คือเดินไปส่งแล้วนะ กลับมาอีกรอบมาขอซื้อเบียร์พนักงานบอกไม่ได้มันขายไม่ได้มันผิดกฎหมายแล้ว เขาก็ไม่ยอมอีกอาละวาดอีก แล้วอ้างตัวเป็นตำรวจ
อืม
ยังไงดีอะ ก็เลยยอมขายให้ขายเบียร์ให้แต่ก็ไม่จบครับเขาก็อาละวาดอีกพนักงานก็เลยปั๊บปั๊บออกจากร้านไปครับออกจากร้านไปครับแล้วก็เป็นตามคลิปเนี่ยแหละฮะอาละวาดจนถึง 7 โมงเช้า ตำรวจก็มาคุมตัวผู้ก่อเหตุก็พูดจายั่วยวนอีกอ้างตัวเป็นตำรวจด่าทอเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกตำรวจก็ต้องเอ้า จับก็จับอ่ะจนกระทั่งมีการกระทบกระทั่งกันในตอน 7 โมงเช้าลองไปดูฮะ
อืม
ผมโดนชกตรงนี้
ครับ
โดนชกตรงนี้ก่อนแล้วก็ น้องๆที่ร้านก็ไม่ค่อยพอใจ
ครับ
แล้วก็เลยลากไปส่งที่รถ
ครับ
ลากไปส่งที่รถเสร็จสับปุ๊บ สักพักก็ยังกลับมาอยู่กลับมาอีกพอไปส่งที่รถเรียบร้อยก็ยังกลับมา
ครับ
รอบนี้ก็เหมือนกับ คุยอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องละ
ครับ
จนน้องคนหนึ่งที่นั่งกินข้าวนั่งกับด้วยกันแล้วทนไม่ไหวก็เลยมี การ
โต้เถียงกัน
โต้เถียงเสร็จปุ๊บก็ มีการ นิดลงไม้ลงมือกันนิดๆหน่อยๆเหมือนกับกระทบกระทั่งนิดหน่อยก็พยายามจะไล่ให้เขากลับ
กระทบกระทั่งกันนิดหน่อย
เขาบอกว่ามีคนกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาทำลายข้าวของเหมือนอารมณ์ว่ามาตามหาคู่กรณี
ครับ
แล้วไม่เจอนะครับ
ครับ
แต่ทีนี้คือก็เริ่มทำลายข้าวของของร้านเริ่มทุบตีขว้างปา
มีการแทะโลมพนักงานหญิงครับใช้คำพูดที่ไม่ค่อยเหมาะสม
ครับ ครับ
ครับกับพนักงานหญิงมี
ครับก่อนที่เขาจะสงบเนี่ยใช้เวลานานไหมครับตั้งแต่
ก็จนกว่าพ่อเขาจะมาครับเอากลับบ้านนะครับ
ครับ ครับก็คือว่าเช้าเลย
เช้าเลยครับครับ
ตอนนั้น
นี่ฮะเจ้าของร้านบอกว่าเหตุการณ์นี้ เสียหายฮะ
อืม
ชื่อเสียงก็เสียหายทรัพย์สินก็พังต้องปิดปรับปรุงกิจการ1วันลูกค้าก็ต้องยกเลิกนับ10รายเพราะเขามีการจองกันล่วงหน้าทำให้เสียรายได้รถก็เสียหายไป2คันมูลค่าเนี่ยเป็นแสน ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงก็รู้สึกไม่ปลอดภัยตนก็ต้องไปเคลียร์ฮะ นะและทีเนี้ยผู้ก่อเหตุนะ เป็นตำรวจจริงไหมเนี่ยก็ไปถามพ่อของเขา
อืม
พ่อของเขาเนี่ยเป็นอดีตตำรวจฮะเกษียณราชการละ พ่อก็มาเคลียร์บอกอ้าวค่าเสียหายเท่าไหร่เดี๋ยวจะซ่อมให้รถพังใช่ไหมเอาซ่อมให้ข้าวของในร้านพังใช่ไหมส่งช่างมาซ่อมร้านให้ พ่อกับแม่บอกว่าอย่าเอาเรื่องลูกชายได้ไหมอ่ะลูกชายป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
เอาอีกแล้ว
มีอาการทางจิต
อืม
นะที่ผ่านมาก่อเหตุมาหลายครั้งก็ต้องตามไปเคลียร์พ่อแม่ตามเคลียร์ตลอดนะ
อืม
ทางร้านก็ไม่รู้เอายังไงดีละพ่อแม่มาเคลียร์ให้นี่
อืม
จะซ่อมรถซ่อมร้านให้เอาก็ หากป่วยเนี่ยก็ไปรักษาไหมอ่ะแต่ไปก็ไม่น่าจะปล่อยมากินเหล้าสูบบุหรี่นะแล้วเป็นตำรวจควบคุมฝูงชนที่กรุงเทพด้วยไม่ใช่เหรอ
เออ
แล้วยังไงต่อดีอ่ะก็คงจะต้อง เจรจากันว่าจะแจ้งความหรือถอนแจ้งความจะเอาเรื่องหรือไม่เอาเรื่องอีกทีเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์อีกรอบฮะ
นายรู้ยังไม่รู้อ่ะ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม